นั่นนะตอบแบบภาษาโลกโลกนะ ยังมีอีก ตอบผ่านพลังงานก็ได้เอาเปล่า แล้วพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ล่ะถ้ากับเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วบริสุทธิ์แล้วกับเท่าไหร่ไม่รู้เห็นไหมครับเรื่องพลังงานยิ่งแหลมคมมากกว่านี้นะให้รู้ไว้นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้น เห็นไหม ไอ้นี่แค่เนี้ย เอามีใครจะนั่งนับทีเนี้ยก็ เก่งนักมนุษย์โลกเชิญดูครับมีปัญญา ยังมีอีกนะมีพลังงานบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์อีกในอีกคู่หนึ่งให้ดูไว้ ดูซิมันไปไกลขนาดไหนล่ะ หลังเราสู่กันฟังในรูปแบบเรากันแล้วกันถึงบอกว่าเวลาฟังลุงแล้วก็ธรรมชาติสร้างสองหูมาก็ รู้จักเอาสองหารหน่อยนะ สองหูหนึ่งใจ งงไหมครับ นะเข้าใจไหมล่ะทีเนี้ย <laughs> อยู่ที่ว่าฟังทันไหมล่ะ อยู่ที่ว่าได้ฟังหรือเปล่าล่ะ ถ้าไม่ได้ฟังก็เลิกคุยแล้วครับ ถ้าฟังแล้วฟังไม่ทันก็เลิกคุยเหมือนกันเลยพี่ ถ้าฟังแล้วเข้าใจตามภาษาลุงพูด ลุงก็ว่าไปด้วยกันได้นะ <laughs> ย้ำที่นี่ไม่ผิดไม่ถูกนะครับ เอาผิดถูกถ้าเอาผิดกับถูกมันเดินทางด้วยกันไม่ได้มันไปไหนด้วยกันไม่ได้ อยู่กันไม่ได้มนุษย์ในโลกนี้ถ้าเอาผิดเอาถูกมันทะเลาะกันทั้งวันทั้งปีด้วยงั้นไปกันได้ไหมไปกันได้จับคู่เลยไปต่อ เอาล่ะเรื่องของแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับ ต้นทางของแม่น้ำโขงเนี่ย มันก็มาจากในจุดสูงสุด ที่เขาเรียกกันว่า ยอดเขาหิมาลัย มันมาจากจุดสูงสุดยอดเขาหิมาลัย เทือกเขาหิมาลัย โอเคไหม มันมาจากกลุ่มที่เป็นน้ำแข็งทั้งหมดแหละ นะครับ นั่นคือต้นน้ำของแม่น้ำโขง มันมาไงเมื่อกี้ลุงพูดอะไรล่ะโหกี่โมเลกุลกี่อะตอมที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นได้ยัง มีปัญญานะไปล่ะมันก็ซึมซับกันมา มากๆมันก็มาอยู่ในร่องก็อยู่ในทางบังคับ ทางบังคับก็คิดเป็นปริมาตรได้หมดเลยล่ะแต่ความยาวความกว้างความลึก เห็นไหม เห็นไหมมาอย่าง นั่นแหละครับต่อปีต่อปีแล้วก็ว่ากันไป นั่นคือน้ำมันมาจากตรงนั้นนะครับนั่นคือแม่น้ำโขงนะครับ ทีนี้กลับมาถึงแม่น้ำปิงวังยมน่านทีนี้เห็นหรือยัง ต้นน้ำปิงมันอยู่ตรงไหน เห็นไหม เอาล่ะ ใครๆเขาบอกโอ้ยมาจากเชียงใหม่เชียงเก่านั่นแหละเห็นไหม มันอยู่จุดไหน มันก็มาตามฟังดีนะฮะมาตามรูที่เนี่ย ฟังดีนะตัวนี้สำคัญนะ เอามวลรวมกันก็แล้วกันแม่น้ำโขงมันก็ไหลลงทะเลใช่ไหมล่ะ ทะเลก็มหาสมุทรเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วใช่ไหมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเห็นได้ยัง น้ำเหล่านี้แหละ มันจะเป็นต้นทาง มันจะเป็นต้นทางของแม่น้ำปิงวังยมน่าน มันมายังไงโอ้โห เห็นไหมเห็นได้ยัง มองออกแล้วนะมองแล้วนะ เป็นทะเลเป็นมหาสมุทรแล้วน้ำพวกจากทะเลมหาสมุทรเนี่ยตรงนี้ฮะมันจะมุดในรูใต้พื้นดินนี่แหละมา ไปยังยอดเขาไหน แม่น้ำปิงใช่ไหม ต้นทางมันมาจากนู่นเนี่ย รู้จักถ้ำเชียงดาวไหมโยมอำเภอเชียงดาวไงนั่นแหละนั่นแหละ น้ำผุดมาจากตรงนั้นแหละครับเอาคนไหนไปเชียงดาวก็จะรู้ว่าน้ำมันไหลมาจากถ้ำตรงนั้นแล้วก็ไม่ใช่ถ้ำเชียงดาวอย่างเดียวมันหลายๆถ้ำ หลายๆรูก็แล้วกัน มันมาจาก นั่นนะภูเขาแต่ลูกนั่นนะครับนั่นแหละมารวมกัน เป็นเส้นสายลายแทงเพราะว่ากับเส้นเลือดมนุษย์นั่นแหละ ใช่ไหม มองเห็นไหมเนี่ยภาพจำให้ได้นะครับฟังลุงฟังเป็นภาพให้มันได้นะครับ มันมาจาก นิ้วมือก็ได้นิ้วมือกลางไปน่ะเห็นไหมมันมาจาก ปลายนิ้วมือแล้วมารวมเป็นแขนไอ้แขนนี่นะแขนมาศอกศอกมาหัวไหล่นี่แหละคือคำว่าแม่น้ำ ปิงก็ได้ เอาเจ้าพระยาดีกว่านะ แล้วจะเอานิ้วก้อยก็คือปิงก็แล้วกันนะ นิ้วนางวังยมน่านอย่างนี้ได้ไหม มันมีอีก มันไม่ใช่มีแค่นี้ไอ้ปิงวังยมน่านพี่แค่ที่มันใหญ่พอที่จะอนุมานได้ว่าเป็นแม่น้ำปิงวังยมน่านนั่นเองนะครับความจริงมีอื่นอีกมันยังเก็บไม่หมดหรอกโอเคไหม นะไหลมารวมกันที่ปากน้ำโพหรือว่าจังหวัดนครสวรรค์นี่เองนะมันก็เริ่มต้นที่เรียกว่าแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละแมนบอมองเห็นภาพไหมครับ ฟังให้ดีนะฟังให้ดีนะครับ น้ำที่ลุงพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยมันมาจากถ้ำมาจากรู ปลายทางของปิงปลายต้นทางของแม่น้ำปิงต้นทางนะ วังยมน่านมันมาจากมหาสมุทรมาจากทะเลมหาสมุทรมันดันมาจากพื้นนู่นไปยอดเขามันไปได้ยังไงทีเนี้ยอ้าวเดี๋ยวสิงานเนี่ยมา มันไปมาว่ายังไง โลกใบนี้จำเป็นหลักได้เลย นะ ทุกอย่างมาจากความร้อน ความร้อน ความร้อนกับไฟทีเนี้ย ฟังให้ดีนะ ไฟกับความร้อน ไฟกับความร้อน ความร้อนคือไฟไฟคือความร้อนเอาให้แน่เลือกเอาสักอย่างหนึ่ง ไฟคือความร้อน หรือความร้อนคือไฟ มันไม่ต่างจากคำว่า ลุงพูดเสมอว่า เสียงไม่ใช่ภาษาแต่ภาษาคือเสียง มันก็ลิ้นสองแฉกแบบนี้ ก็เหรียญสองด้านแง่ๆจะวันข้ามแหละ นะฮะ ไฟคือความร้อนความร้อนคือไฟจะพูดด้านไหนทีเนี้ย จะพูดด้านไหนก่อนนี้ดีกว่า เริ่มต้นจากเสียงอะไรกันเสียงไม่ใช่ภาษาภาษาคือเสียง ภาษามันมาที่หลังเสียงเอาเปล่า งั้นเสียงเกิดก่อนเสียงมีก่อน นะเช่นเสียงที่ดังได้ยินเสียงดังเนี่ยเป้งเนี่ย คำว่าเสียงสระเอสอเสือสระอี ยอยักษ์งองู เป็นภาษาด้วยจ้า อ่านว่าเสียงเห็นได้ยัง เห็นได้ยัง งั้นลบภาษาทิ้งไป เอาแค่ที่ได้ยินได้ยินในกระช่างนะ โอเคไหมตามรหัสของท่านจะรับรู้ที่ได้ยินต่อไปนี้ เราไม่พูดคำว่าเสียงเพราะเสียงมันคือภาษา ลุงบอกว่าเสียง ไม่ใช่ภาษา ต่อไปนี้ เพียงแค่ได้ยิน มันเป็นยังไงท่านรู้สึกอย่างไร เชิญครับ เห็นอย่าง อีสานก็เอิ้นมิจิรี แปลว่าเสียงหายไปหมดแล้ว แต่มาพูดตามคือเสียงเห็นไหมครับ นั่นแหละ มนุษย์ไทยเรียกว่าเสียงทีนี้เอา ถ้ามนุษย์ลอนดอนทีเนี้ย เขาบอกว่าไง ซาวเร็วใช่ไหม อ้าว เรียกว่าฮอนยังได้ซ้ำไปฮอน ฮอนก็ได้ จะเรียกอะไรก็ได้ได้ noise ก็ได้ นะ อันน่ะถ้าให้ลุงเรียกนะ ลิงจะเรียกกันให้มันถูกชัดๆที่สุดน่าจะเป็น เดี๋ยวนะฮอ ฮอน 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 รู้จักคำว่าฮอนไหมครับ ลองบีบแตรรถสิครับคุณ
บีบแตรรถบีบแตรรถ
นั่นแหละคือฮอนอีกทีสิครับ นั่นแหละคือ horn แหละ ใช่ไหม นะ HORN ไงเนี่ย นั่นแหละถ้าบีบยาวปุ๊บนั่นน่าครับมันจะเป็น horn โอเคไหมนี่ก็เหมือนกันเสียงที่มันยาวๆเนี่ยเอา horn ก็ได้อ้าวไม่ค่อยพูดแล้วกันหรอก นี่แหละ horn ไม่ใช่ฮอนอมนะโว้ย เห็นไหม เคยเป่าเขาควายไหมล่ะ เคยเป่างาช้างมั้งไหมล่ะ เคยเป่าอะไรเดี๋ยวอบอริจินนี่บอกว่าเนี่ย ไปเห็นมันเป่าปืนปืนไป <laughs> อบอริจินที่ออสเตรเลียนะ นั่นแหละดุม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 นั่นแหละคือ